ประวัติอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ คัดลอกจาก ปูชนียบุคคลของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย นิตยสารธรรมจักษุปีที่58ฉบับที่2พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2543 อาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ เกิดณตำบลบางไทรป่าอำเภอบางปลา คืออำเภอบางเลนในปัจจุบัน จังหวัดนครปฐม เมื่อวันศุกร์ที่ 13 เมษายน ปีพุทธศักราช 2460 ในครอบครัวที่มีอาชีพค้าขาย ในวัยเด็กอาจารย์ได้ศึกษาจบชั้นประถมปีที่ 5 ซึ่งเทียบมัธยมปีที่ 2 ในสมัยนั้น เมื่อจบการศึกษาเบื้องต้นแล้วได้เข้าเรียนภาษาบาลีที่วัดกันมาตุยารามกรุงเทพ อายุราว 13 ปีก็กลับไปบรรพชาเป็นสามเณรเพื่อศึกษาเล่าเรียนต่อในทางพระศาสนาต่อไปณวัดสัมปทวนอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม โดยเป็นศิษย์ของพระปฐมนคราจารย์วงโอทาตวันโน เจ้าอาวาสวัดสัมปทวนและเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมในขณะนั้น แล้วจึงเข้ามาศึกษาเล่าเรียนต่อณวัดกันมาตุยารามเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพจนสอบไล่นักธรรมและบาลี ได้เป็นปริญญาธรรม7ประโยคตั้งแต่ยังเป็นสามเณร ได้อุปสมบทณวัดกันมาตุยารามเมื่อปีพุทธศักราช 2480 โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญญาณวโรวัดเทพศิรินทราวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าสุชีโว หลังจากอุปสมบทได้2 พรรษาก็สอบไล่ได้ปริญญาธรรม9ประโยคเมื่อพุทธศักราช 2482 ซึ่งในปีเดียวกันนั้นมีผู้สอบไล่9ประโยคได้3รูปคือ 1. พระมหาบุญรอดสุชีโวคืออาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ 2. พระมหาบุญมีอเวรีในวงเล็บสมสาร วัดบรมนิวาส ภายหลังลาสิกขาและเปลี่ยนชื่อเป็นชเวงสมสาร 3. พระมหาเช้าทิตตปัญโย ยศสมบัติ วัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ สุดท้ายได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมคุณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์วัดโพธารามจังหวัดนครสวรรค์ นอกจากจะมีความรู้ภาษาบาลีแตกฉานเป็นอันดีแล้ว อาจารย์ยังมีความรู้ในภาษาสันสกฤตและภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาการสมัยใหม่ต่างๆที่เป็นว่าภิกษุสามเณรควรจะเรียนรู้เพื่อประโยชน์แก่การที่จะนำมาประยุกต์กับการสั่งสอนพระพุทธศาสนาแก่ประชาชนให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ซึ่งวิชาการทั้งหลายเหล่านี้อาจารย์ก็พยายามขวนขวายศึกษาเอาด้วยตนเอง โดยการอ่านตำรับตำราทั้งที่เป็นภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ จนกล่าวได้ว่าอาจารย์เป็นพระหนุ่มที่มีหัวก้าวหน้ามีโลกทัศน์กว้างไกล และมีวิธีการเทศนาสั่งสอนพระพุทธศาสนาแนวใหม่ที่ทันสมัยเป็นที่นิยมชมชอบและเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศในขณะนั้น ในนามว่าสุชีโวภิกขุ ดังที่ท่านพุทธทาสได้กล่าวถึงอาจารย์ไว้ในหนังสืออัตตชีวประวัติของท่านคือเรื่องเล่าไว้เมื่อวัยสนธยาเล่มหนึ่ง ได้กล่าวถึงไว้ว่า คุณสุชีพหรือสุชีโวนั่นแหละที่เป็นดาวเด่นเป็นคนแรกในยุคนั้น รุ่นอ่อนกว่าผมหน่อย คือท่านพุทธทาสเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2449 แก่กว่าอาจารย์สุชีพ 11 ปี เขามีผลงานตั้งแต่อายุยังน้อยตอนนั้นเขาเป็นผู้นำคนหนุ่มยุวพุทธให้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นผู้ก่อวอร์ดก่อรากมหาวิทยาลัยสงฆ์วัดบวร ซึ่งหมายถึงสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย เป็นผู้ก่อวอร์ดก่อรากมหาวิทยาลัยสงฆ์วัดบวร เป็นคนแรกที่เทศเป็นภาษาอังกฤษในประเทศไทย เขาจัดให้เป็นพิเศษ มีฝรั่งมาฟังหลายคน ตอนหลังผมเคยไปฟังด้วย เจ้าคุณลัดพลีคือพระยาลัดพลีธรรมประคันพาไป คุณชำนาญก็เคยพาไปเยี่ยมแกถึงกุฏิ จากประสบการณ์ของอาจารย์เองทำให้เห็นว่าความรู้ภาษาต่างประเทศและความรู้ในวิชาการสมัยใหม่นั้นเป็นประโยชน์ต่อการสั่งสอนและเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ฉะนั้นอาจารย์จึงมีความปรารถนาที่จะให้ภิกษุสามเณรได้เรียนรู้วิชาการเหล่านี้เพื่อจะได้เป็นศาสนทายาทที่มีคุณภาพทันโลกทันเหตุการณ์อันจะทำให้สามารถสั่งสอนพระพุทธศาสนาแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิผล ด้วยความปรารถนาดังกล่าวแล้วอาจารย์จึงได้ริเริ่มสอนภาษาอังกฤษ และวิชาการสมัยใหม่บางวิชาที่สามารถสอนได้ด้วยตนเองแก่ภิกษุสามเณรวัดกันมาตุยาราม เป็นการกระตุ้นให้พระหนุ่มเณรน้อยสนใจใฝ่รู้ในวิชาการต่างๆและเห็นคุณประโยชน์ของวิชาการเหล่านั้น ในแง่ของการนำมาส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อาจารย์ได้เริ่มสอนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆอีกบ้างแก่ภิกษุสามเณรที่สนใจ โดยใช้ชั้นล่างของกุฏิที่พักของอาจารย์นั่นเองเป็นสถานที่เรียน ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากพระหนุ่มเณรน้อยไม่น้อย มีผู้มาเล่าเรียนกันมาก ต่อมาท่านเจ้าคุณพระพรหมมุนีผินสุวโจ วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งตั้งสำนักงานอยู่ณตึกหอสมุดมหามกุฏราชวิทยาลัยหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร ได้ทราบว่าอาจารย์ได้เปิดสอนภาษาและวิชาการสมัยใหม่แก่พระภิกษุสามเณรที่วัดกันมาตุยารามดังกล่าวแล้ว วันหนึ่งท่านจึงได้ปรารภกับอาจารย์ว่า เมื่อเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ทำไมไม่ตั้งเป็นโรงเรียนสอนกันให้เป็นเรื่องเป็นราวเสีย จากคำปรารภของท่านเจ้าคุณพระพรหมมุนีสุวจเถระนี้เอง ที่เป็นแรงกระตุ้นและแรงใจให้อาจารย์เกิดความคิดที่จะก่อตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้น ต่อมาเมื่อได้นำความคิดนี้ไปปรึกษากับพระเถรานุเถระในคณะธรรมยุต ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นส่วนมาก จะมีติติงอยู่บ้างก็เป็นส่วนน้อย อันเนื่องมาจากยังไม่ค่อยแน่ใจในระบบการศึกษาและวิธีการ ในที่สุดพระเถรานุเถระในคณะธรรมยุตก็ได้มีการประชุมกัน และมีมติให้จัดตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นในนามของมหามกุฏราชวิทยาลัย อันเคยเป็นสถาบันการศึกษาของพระสงฆ์มาแต่เดิมแล้ว โดยเรียกว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์แต่ครั้งยังไม่ได้ทรงกรมในฐานะองค์นายกกรรมการมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ทรงลงพระนามประกาศตั้งเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2488 สภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยจึงเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาหรือมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกในประเทศไทย ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ก็คืออาจารย์สุชีพ และผู้ที่เป็นแรงผลักดันและให้การสนับสนุนอย่างสำคัญจนการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ก็คือ ท่านเจ้าคุณพระพรหมมุนีสุวจเถระ หากขาดแรงสนับสนุนจากพระมหาเถระท่านนี้เสียแล้วการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ก็คงเป็นไปได้ยาก อันที่จริงความดำริที่จะจัดตั้งมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาหรือมหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นในประเทศไทยนั้น ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งแรก เพราะสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้ทรงพระดำริไว้เมื่อกว่า100 ปีมาแล้ว โดยทรงพระดำริที่จะใช้พื้นที่บริเวณบางลำพูทั้งเกาะ เป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนา และการที่พระองค์ทรงจัดตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้น ก็เพื่อเป็นการปูทางไปสู่การจัดตั้งสถาบันการศึกษาชั้นสูงของพระพุทธศาสนาหรือมหาวิทยาลัยสงฆ์นั่นเอง แต่ยังมิทันจะได้ทรงดำเนินการตามพระดำริก็สิ้นพระชนเสียก่อน ฉะนั้นการจัดตั้งสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยขึ้นครั้งนี้จึงเป็นการสานต่อพระดำริของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้นให้เป็นจริงขึ้นนั่นเอง ในระหว่างนี้อาจารย์ได้เป็นผู้สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญขึ้นอีกอย่างหนึ่ง คือยุวพุทธิกสมาคม โดยอาจารย์เสถียรโพธินันทะซึ่งเป็นศิษย์คนสำคัญของอาจารย์เป็นผู้นำในการจัดตั้ง แล้วยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็ได้จัดตั้งขึ้นณวัดกันมาตุยารามเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2491 และยังคงเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญองค์กรหนึ่งของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยสืบมาจนปัจจุบัน เมื่อจัดตั้งสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้นแล้วอาจารย์สุชีพซึ่งขณะนั้นดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะสามัญที่พระศรีวิสุทธิยาน ก็ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาการศึกษามหามกุฏเป็นรูปแรก อาจารย์ได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาการศึกษามหามกุฏอยู่5 ปี ได้เป็นผู้วางรากฐานทั้งในด้านวิชาการและการบริหารให้แก่มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้มาตั้งแต่ต้น ถึงวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2495 อาจารย์ก็ลาสิกขา การลาสิกขาของอาจารย์นับเป็นข่าวใหญ่ของหนังสือพิมพ์เมืองไทยข่าวหนึ่งในยุคนั้น เมื่ออาจารย์ลาสิกขาแล้วท่านเจ้าคุณพระญาณวโรดม ประยูร สันตังกุโร วัดเทพศิรินทราวาสขณะยังเป็นพระมหาประยูรปเรียนเก้า ก็ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยต่อมาเป็นรูปที่สอง ต่อมาตำแหน่งเลขาธิการได้เปลี่ยนเป็นอธิการบดี และผู้ที่ดำรงตำแหน่งอธิการบดีสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นรูปแรกและรูปปัจจุบันก็คือท่านเจ้าคุณพระธรรมปัญญาจารย์ประจวบกันตจาโรวัดมกุฏกษัตริยาราม หมายเหตุผู้อ่านคำว่าในปัจจุบันหมายถึงขณะที่บทความนี้ออกตีพิมพ์นะครับ หลังจากที่ลาสิกขาแล้วอาจารย์ก็ยังช่วยเหลือกิจการของสภาการศึกษามหามกุฏอยู่ตลอดมาโดยการเป็นกรรมการเป็นที่ปรึกษาและเป็นอาจารย์บรรยายวิชาทางพระพุทธศาสนาและศาสนาเปรียบเทียบ อาจารย์ได้เข้ารับราชการครั้งแรกในกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2495 และยุบเลิกไปเมื่อพุทธศักราช 2501 โดยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แล้วระหว่างนั้นได้รับพระราชทานยศในกองทัพเป็นว่าที่นาวาตรี ต่อมาก็ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการสภาวัฒนธรรมแห่งชาติอีกตำแหน่งหนึ่ง ต่อมาได้ลาออกจากกระทรวงวัฒนธรรมแล้วเข้าทำงานในองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในฐานะที่ปรึกษา และต่อมาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการตามลำดับ อาจารย์ได้ทำงานณองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจนกระทั่งเกษียณอายุเมื่อกลางเดือนเมษายนพุทธศักราช 2520 เมื่อเกษียณอายุจากหน้าที่การงานแล้วอาจารย์ก็ได้อุทิศชีวิตให้แก่กิจการทางพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ ได้กลับมาช่วยกิจการทางวิชาการของสภามหามกุฏราชวิทยาลัยได้อย่างเต็มที่ โดยการเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้บรรยายวิชาทางพระพุทธศาสนาเป็นกรรมการสภาการศึกษาของคณะสงฆ์ นอกจากนี้ก็ยังได้รับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษบรรยายวิชาทางพระพุทธศาสนาในมหาวิทยาลัยของรัฐอีกหลายแห่ง เช่น มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยรามคำแหง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นต้น กิจการทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ได้เข้ามาช่วยอย่างเต็มตัวหลังจากที่อาจารย์เกษียณอายุแล้วก็คือองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก โดยได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการอำนวยการ อาจารย์ต้องดูแลรับผิดชอบกิจกรรมทางวิชาการขององค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกเป็นส่วนใหญ่ อาจารย์เป็นผู้มีพรสวรรค์ในการประพันธ์ สามารถประพันธ์ได้ทั้งในเชิงร้อยแก้วและร้อยกรอง ผลงานในทางการประพันธ์ของอาจารย์จึงมีทั้งเป็นบทกวีความเรียงทางวิชาการ บทความและนวนิยาย ข้อเขียนของอาจารย์ ซึ่งรวมไปถึงบทเทศนาและการบรรยายธรรมด้วย เป็นถ้อยคำสำนวนแบบเรียบๆง่ายๆ แต่กระทัดรัด ชัดเจน และมีความไพเราะอยู่ในตัว อาจารย์ได้เริ่มแสดงความสามารถในทางการประพันธ์และการบรรยายตั้งแต่เป็นสามเณรปริญญา ผลงานที่โดดเด่นที่ทำให้อาจารย์เป็นที่รู้จักกันทั่วไปในนามว่าสุชีโวภิกขุ และตลอดมาจนถึงปัจจุบันก็คือความสามารถในการมองและอธิบายพระพุทธศาสนาในแง่มุมที่แปลกใหม่ อันเป็นแง่มุมที่ไม่เคยมีใครมองมาก่อน หรือเป็นแง่มุมที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และนำเอาประเด็นที่สำคัญและโดดเด่นของพระพุทธศาสนาในแง่มุมนั้นๆ ออกมาแสดงให้คนทั่วไปได้รู้จัก ตัวอย่างของผลงานของอาจารย์ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถดังกล่าวนี้ ก็เช่นหนังสือเรื่องคุณลักษณะพิเศษบางประการแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งมีแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย รวมทั้งบทความและปาฐกถาอื่นๆอีกจำนวนมาก ผลงานที่โดดเด่นอีกประการหนึ่งของอาจารย์ก็คือการอธิบายพระพุทธศาสนาแนวใหม่ โดยการนำเอาความรู้วิชาการสมัยใหม่ เช่นวิทยาศาสตร์ ปรัชญา สังคมศาสตร์ เป็นต้น มาประยุกต์กับหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ทำให้คนทั่วไปเข้าใจพระพุทธศาสนาได้ดีและง่ายขึ้น ทั้งทำให้มองคุณค่าของพระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาว่ามีความทันสมัย สามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกสถานการณ์ หากศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี นอกจากนี้การอธิบายพระพุทธศาสนาในแนวประยุกต์ดังกล่าวนี้ยังเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าบรรดาศาสตร์หรือวิชาความรู้ด้านต่างๆที่กำลังศึกษาหรือตื่นเต้นกันอยู่ในปัจจุบันนั้น ล้วนเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าได้เคยแนะนำสั่งสอนประชาชนมาแล้วทั้งนั้นในหลักการใหญ่ๆความสามารถในการอธิบายพระพุทธศาสนาแนวใหม่หรือแนวประยุกต์นี้เอง ที่ทำให้นามสุชีโวภิกขุดังกระชอนไปทั่วประเทศ ผลงานของอาจารย์ในด้านนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชื่อเสียงของอาจารย์เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมชมชอบไปทั่วประเทศเท่านั้น แต่ได้ก่อให้เกิดผลดีต่อวงการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยเป็นอันมาก เพราะเป็นการจุดประกายแห่งความริเริ่มและความสนใจในการศึกษาวิจัยทางพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นในวงการศึกษาและวงการนักวิชาการของไทย และในเวลาต่อมาก็ได้มีการศึกษาวิจัยทางพระพุทธศาสนาในแนวประยุกต์กันอย่างจริงจังและกว้างขวางยิ่งขึ้น ผลงานของอาจารย์ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถและความริเริ่มในด้านนี้ก็เช่น ความเรียงเรื่องพระพุทธศาสนาในแง่ปรัชญาและวิทยาศาสตร์ พระพุทธศาสนากับสันติภาพของโลก แง่คิดบางประการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นต้น ผลงานของอาจารย์ด้านนี้ก็กล่าวได้ว่าเป็นการสานต่อพระดำริของสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสอีกประการหนึ่งเช่นกัน เพราะพระองค์ทรงเป็นนักวิชาการทางพระพุทธศาสนาพระองค์แรกของไทยที่ทรงริเริ่มการอธิบายพระพุทธศาสนาในแนวประยุกต์หรือการอธิบายพระพุทธศาสนาให้เป็นวิทยาศาสตร์เพื่อความเข้าใจของคนร่วมสมัย ดังจะเห็นได้จากงานพระนิพนธ์ของพระองค์ท่านเช่นพุทธประวัติธรรมวิภาคธรรมวิจารณ์และธรรมนิพนธ์อื่นๆอีกเป็นอันมาก ซึ่งได้ทรงนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์และสังคมศาสตร์เป็นต้นมาประยุกต์ในการอธิบายพระพุทธศาสนา แต่เมื่อสิ้นสมัยของพระองค์ท่านแล้วแนวพระดำริดังกล่าวนี้ก็ถูกลืมเลือนไปเพราะไม่มีผู้สานต่อ ผลงานที่เป็นการบุกเบิกของอาจารย์อีกอย่างหนึ่งในทางวรรณกรรมและวงการพระพุทธศาสนาของไทยก็คือการแต่งนวนิยายอิงหลักธรรม ความบันดาลใจที่ทำให้อาจารย์ริเริ่มงานด้านนี้เกิดขึ้นเมื่ออาจารย์อ่านเรื่องกามนิตขณะเป็นสามเณรอายุราว 15-16 ปี เรื่องนี้เดิมประพันธ์ขึ้นในภาษาเยอรมันและแปลเป็นภาษาอังกฤษ ต่อมาผู้รู้ของไทยได้แปลจากภาษาอังกฤษสู่ภาษาไทยในชื่อว่ากามนิต นวนิยายเรื่องนี้ผู้ประพันธ์ได้อาศัยเรื่องราวจากคัมภีร์พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานประกอบกับเรื่องราวจากคัมภีร์ฝ่ายพราหมณ์บ้าง สร้างเป็นเรื่องราวขึ้น โดยมุ่งให้ผู้อ่านได้รับรสทั้งในแง่วรรณกรรมศาสนาและศีลธรรมไปพร้อมๆกัน อาจารย์เห็นว่าเป็นวิธีการสั่งสอนศีลธรรมและเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ดีวิธีหนึ่ง เมื่ออ่านเรื่องกามนิตในครั้งนั้น อาจารย์มีความประทับใจมากถึงกับตั้งใจไว้ว่า เมื่อศึกษาพระพุทธศาสนามีความรู้พอ ก็จะแต่งเรื่องทำนองนี้ขึ้นบ้าง ครั้นอายุได้ 22 ปีขณะยังเป็นพระปรริญญา 9 ประโยคอาจารย์ก็สามารถทำได้ตามที่ตั้งใจไว้ คือได้แต่งเรื่องใต้ร่มกาสาวพัสขึ้นและนำลงตีพิมพ์ในหนังสือธรรมจักษุเป็นตอนๆเป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2494 นับเป็นผลงานทางนวนิยายอิงหลักธรรมเรื่องแรกของอาจารย์และของวงการวรรณกรรมไทยด้วย เมื่อจบเรื่องใต้ร่มกาสาวพัสอันเป็นเรื่องราวของพระองคุลิมานแล้ว เรื่องกองทัพธรรมอันเป็นเรื่องของพระสารีบุตรและพระธรรมเสนาบดีก็ตามมา และจากนั้นอาจารย์ก็ได้รับการขอร้องให้แต่งเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องตามลำดับ คือเรื่องลุ่มน้ำนำมาทาเป็นการอธิบายเรื่องราวความเป็นมาของรอยพระพุทธบาท เรื่องเชิงผาหิมพานต์เป็นการสรรเสริญคุณของพระอานนท์พุทธอุปถาก เรื่องอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกเป็นเรื่องราวของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในโลกตะวันตก เรื่องนันทประชาบดีแสดงเรื่องราวของราชวงศ์ศากยะและความเป็นมาของภิกษุณีในพระพุทธศาสนา ผลงานทางนวนิยายอิงหลักธรรมของอาจารย์นอกจากจะถือได้ว่าเป็นก้าวใหม่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้านวรรณกรรมแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นการริเริ่มมิติใหม่ในวงวรรณกรรมของไทยด้วย เพราะหลังจากผลงานชั้นบุกเบิกของอาจารย์ปรากฏสู่บรรณโลกแล้ว ต่อมาไม่นานก็ได้เกิดนวนิยายอิงหลักธรรมโดยนักประพันธ์คนอื่นๆตามมาอีกหลายเรื่อง จนเป็นที่รู้จักกันดีและเป็นที่ชื่นชอบของนักอ่านโดยทั่วไป ผลงานที่ทำให้อาจารย์เป็นบุคคลอมตะตลอดไปในวงการวิชาการทางพระพุทธศาสนาของไทยก็คือ พระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ซึ่งเป็นการย่อความพระไตรปิฎกจำนวน 45 เล่มให้เหลือเพียง 5 เล่ม ซึ่งภายหลังได้รวมพิมพ์เป็นหนังสือขนาดใหญ่เล่มเดียวจบ นับเป็นผลงานที่อาจารย์ผู้ริเริ่มและทำเสร็จเป็นคนแรกในประเทศไทยเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาพระไตรปิฎกและศึกษาพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นการช่วยให้คนทั่วไปที่สนใจหรือต้องการจะศึกษาพระไตรปิฎกสามารถอ่านหรือศึกษาได้สะดวกในเวลาอันสั้น ช่วยให้เข้าใจสารัตถะและจับประเด็นสำคัญของคำสอนทั้งหมดของพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้อง โดยไม่ต้องเสียเวลาอ่านพระไตรปิฎกทั้ง 45 เล่ม ซึ่งทั้งยากแก่การทำความเข้าใจและยืดยาวชวนเบื่อสำหรับคนทั่วไป ผลงานชิ้นนี้นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงความแตกฉานในพระไตรปิฎกและความวิริยะอุตสาหะของอาจารย์ในอันที่จะสร้างสรรค์สิ่งอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอีกด้วย งานริเริ่มในทางวิชาการอีกชิ้นหนึ่งของอาจารย์ที่ควรแก่การบันทึกไว้ในที่นี้ก็คือพจนานุกรมศัพท์พระพุทธศาสนาไทยอังกฤษและอังกฤษไทยซึ่งอาจารย์ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ริเริ่มทำขึ้นเป็นคนแรกในประเทศไทย และได้พิมพ์เผยแพร่เป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2504 จากนั้นมาก็ได้มีผู้รู้ท่านอื่นๆได้สร้างงานประเภทนี้ขึ้นมาอีกหลายชิ้น ซึ่งก่อให้เกิดผลดีแก่วงการศึกษาพระพุทธศาสนาของไทยเป็นอย่างมาก นอกจากความริเริ่มในทางการศึกษาการเผยแผ่และทางวรรณกรรมแล้ว อาจารย์ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้มองเห็นการไกลในทางวิชาการเพราะในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์คือสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้นนั้น อาจารย์ได้เป็นผู้ชี้นำให้บรรจุวิชาการใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาบุคลากรของคณะสงฆ์และเอื้อประโยชน์ต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้พระนักศึกษาได้ศึกษาหลายวิชาเช่นวิชาปรัชญาตรรกวิทยาศาสนาเปรียบเทียบเป็นต้น โดยบรรจุเป็นวิชาบังคับให้พระนักศึกษาได้ศึกษาตั้งแต่เริ่มเปิดการศึกษาของสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยเมื่อพุทธศักราช 2489 เป็นต้นมา ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีมหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาใดๆในประเทศไทยเปิดสอนวิชาเหล่านี้ สภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกในการเปิดสอนวิชาดังกล่าวเหล่านี้ในประเทศไทย ต่อมาอีกเกือบ2 ทศวรรษ มหาวิทยาลัยของรัฐและสถาบันอุดมศึกษาอื่นๆ จึงได้เริ่มเปิดสอนวิชาเหล่านี้ขึ้นและได้รับการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ตั้งแต่ครั้งยังอยู่ในสมณเพศตลอดมาจนถึงเวลาที่ยังรับราชการอยู่ อาจารย์มักได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนหรือเป็นหัวหน้าคณะเดินทางไปประชุมหรือดูงานในด้านพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมในประเทศต่างๆทั้งในเอเชียยุโรปและอเมริกาอยู่เสมอ โดยลักษณะส่วนตัวอาจารย์เป็นผู้มีอัธยาศัยอ่อนน้อมดำเนินชีวิตแบบสงบและเรียบง่ายมีเมตตากรุณาต่อทุกคน ไม่เบื่อหน่ายในการที่จะให้คำแนะนำหรือปรึกษาในทางวิชาการแก่ศิษย์หรือผู้สนใจ มีวาจาในเชิงสร้างสรรค์และส่งเสริมให้กำลังใจแก่ทุกคน ที่มีโอกาสพบปะสนทนาด้วยเสมอ อาจารย์จึงเป็นที่เคารพรักของบรรดาศิษย์และผู้รู้จักคุ้นเคยทั่วไปอย่างจริงจัง หมายเหตุผู้อ่านสำหรับบทความนี้ท้ายบทความได้ลงผลงานทั้งหมดของอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ ซึ่งมีจำนวนมากมายหลายเรื่องนะครับทั้งตำราความเรียงทางวิชาการนวนิยายอิงหลักธรรมปาฐกถาบทความและบันทึกเบ็ดเตล็ดนิทานและสุภาษิตรวมถึงเรื่องแปล ท่านที่สนใจสามารถใช้คำค้นหาประวัติของอาจารย์สุชีพเพื่ออ่านและดูได้จากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ สำหรับที่มาของเนื้อหาที่นำมาอ่านนำมาจากเว็บไซต์ประตูสู่ธรรม เสียงอ่านโดยโจโฉชมรมผลดี